ละออก เออคือพยายามที่จะทำดีอย่างเดียว เออไม่คิดทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ เออ แต่คิดไปในทางที่มันเป็น เป็นบุญคือความสงบเป็นกุศลคือความฉลาดออกจาก เครื่องทิ่มแทง จากว่าล่ะออกจากเครื่องทิ่มแทง <coughs> คิดอยากช่วยเหลือคนนี่คิดไปนึกไปทางกุศลคิดอยากช่วยเหลือคน คนทั้งหลายนั่นหรือสัตว์ทั้งหลายนั่นก็มีความรู้สึกเหมือนเฮา รักตัวเอง เสมอด้วยตนรักตนเสมอด้วยผู้อื่นรักผู้อื่นเสมอด้วยตนบัดนี้เลยมีความเมตตาซึ่งกันและกัน มีความกรุณาคือการเข้าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปเหตุสิ่งใดถ้าได้ดีมากสิ่งใดก็ช่างเถอะมีความมุทิตายินดีด้วยกัน เอออ่ะอันใดที่มันเกินกำลังเฮาก็วางซะอุเบกขาซะ แล้วเราจึง เออคิด กับสิ่งที่เป็นกุศล พูดก็กุศลทำก็กุศล ละอกุศลออกแล้วเหลือแต่กุศลล้วนๆเออ <coughs> จะมีความคิดนึกในการอยากช่วยเหลือคนอยู่ คิดอยู่ ช่วยเหลือคนสัตว์สิ่งของนั่นนี่พ่อซอยยังได้ซอยไปเฮ็ดไป หรือเอิ้นว่าบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ถ้า คิดแต่กุศลอย่างเดียว เมื่อแต่การทำลายบุคคลผู้นั้นย่อมเข้าสู่ปรินิพพานเข้าใจบ่ เออมันมีแต่แนวดีอย่างเดียวเด้ บ่มีแนวให้ห่วงและกังวลเร่าร้อนอีหยังเด้ จังซั่นตัว บุคคลผู้ทำเช่นนั้นได้ แม้เขาจะปรารถนาซึ่งพระปรินิพพานย่อมได้ตามสิ่งนั้น คือไม่เอาอะไรอีกเลยที่ทำทำเฉยๆเออ จังซั่น เวลาอารมณ์กระทบ มันก็มีอยู่แต่ว่ารีบละหนีออกมาเห็นใจบ่คำว่าละอกุศลไหมบ่ผูกอาฆาตไหมบ่ปฏิฆะอาฆาตกับไผเวลามัน มีเรื่องราวต่างๆที่มากันเขาเว้าพื้นเฮาเขาใส่ร้ายป้ายสีเฮา จังซี่นะ เนี่ยบ่ต้องเก็บเข้ามาคิดพูดคิดไปทางที่ทำดีอย่างเดียว นั่นแหละจึงบอกว่าเฮาทำดีอย่างเดียวโลดเด้อนะ พอซอยไปได้เฮาก็ซอยไปซอยบ่ได้เฮาก็วางเฉยไป อืม อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาเฮ็ด ตอนนี้เฮาปลูกต้นไม้ได้เฮาก็ปลูก อ่า ปลูกเพื่อหมู่คนสรรพสัตว์นั่นแหละ ใหญ่มา เอออ้าวลูกเต้าหลานมันสิได้กินดอก ปลูกบักม่วง เออปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักลิ้นจี่ลำไยปลูกไปเฮ็ดไปมันเฮ็ดได้ส่ำนี้แหน่ก็พอใจในสิ่งนี้อยากว่า ปลูกต้นไม้อื่นๆก็ปลูกไปนั่นไปนี่ไปนี่ มีตั้งแต่สิ่งที่เป็นกุศลจักว่า เวลาเว้าก็เว้ากุศลนั่นแหละ หรือชักจูงชักชวนผู้นั้นไปเข้าวัดฟังธรรมเนาะไปท่านนี่เนาะเฮาเนาะก็ว่าไปตัว เออไปสร้างศาลาซอยเพิ่นนำเพิ่นแต่เฮาบ่ต้องซอยเพิ่นแต่ว่านำเพิ่นเรียกว่าพอทุกอย่างมันก็